วันนี้มีใครมองหารถอีโคคาร์เล็กๆน่ารักแบบนี้ไว้ใช้ในเมืองหรือให้ลูกให้หลานกันบ้างไหมคะคันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเบาๆที่เรทเริ่มต้น 4,000 5,000 เท่านั้นเอง 4,000-5,000 เท่านั้นเองพี่ๆค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยคันนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์เครื่อง 1,200 ซีซีคันนี้ได้เป็นตัว E อีกต่างหากพี่ๆค่ะนะคะถ้าชอบนะดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยนะคะรถสวยแน่นอน 100% สภาพภายในเดิมๆเครื่องเดิมเกียร์เดิม 100% พี่ขาถ้ากำลังมองหาดูคลิปเต็มให้จบนะคะเจอกันในคลิปเต็มจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถมือสองรวมรถมือสองเกรด A ฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้วันนี้เจอกันไม่คำเท่าไหร่พี่ๆค่ะมี Nissan March นะคะมาแนะนำให้นะคะพี่ๆที่กำลังมองหารถสวยๆแบบนี้ใช้งานน้อยๆแบบนี้ไม่แท้ๆแบบนี้พี่ขามี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะชอบแล้วนะคะรีบจับรีบจองกันให้ไวติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยพี่ๆค่ะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะแล้วสามารถนะคะโทรแบบฉุกเฉินมาได้เลยนะคะติดต่อมาได้ทันใจด่วนๆเลยนะคะเป็นเบอร์ส่วนตัวนะคะพี่ๆค่ะจัดมาเลยอีกหนึ่งคันคันนี้นะคะเป็น Nissan March นะคะปี 2019 ไม่ใช้งานนะคะไม่แท้ๆเลยแค่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่ๆค่ะเครดิตดีประวัติดีพี่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้เงินสักบาทผ่อนเริ่มต้นในเรทนะคะ 4-5,000 เท่านั้นเองพี่ๆขามาเจอกันหน้างานพี่งานนี้แบบว่าพี่ไม่ต้องใช้เงินแถมยังได้รถสวยๆไปใช้บอกเลยคันนี้สภาพเดิมแท้แน่นอน 100% หน้าฝนแบบนี้มิจฉาชีพก็เยอะโจรก็เยอะพี่ขามันจะดีกว่าไหมถ้าเรานะคะไม่ต้องให้ลูกหลานไปต้องเสี่ยงภัยข้างนอกนะพี่นะโอเคเปล่านะคะนี่หนูว่านะคะสมัยนี้นั่งรถเอ่ยนั่งรถที่เป็นแบบ นั่งวินนั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่คะหรือว่าขับรถเองนะคะกลับกลางค่ำกลางคืนเราก็เป็นห่วงนะพี่นะซื้อความสบายใจให้ตัวเองพี่ๆค่ะแล้วทุกวันนี้รถก็ไม่ได้ออกยากด้วยนะคะมีบริการรถสไลด์ให้เจ้าหน้าที่มีดูแลให้ถึงหน้าบ้านเลยพี่ๆค่ะอยู่จังหวัดไหนซื้อได้หรือจะมาเจออยู่ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะที่ถนนเสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครพี่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวันนี้ขออภัยนะมาด้านหลังข้างหน้ามันแคบนะคะข้างหน้ามันแคบนะคะเรามาด้านหลังกันก่อนดีกว่าเริ่มต้นนะคะรีวิวไม่เหมือนใครนะคะเริ่มต้นจากด้านหลังพี่ดูไฟ ท้ายแบบใสๆแบบนี้พี่ขาเห็นไหมนะคะเราช่องเราเน้นความเดิมอยู่แล้วนะคะไฟท้ายแบบใสๆแบบนี้ได้หลอดแบบ LED นะคะเรียงเม็ดสวยๆนะคะพี่ขานะคะไม่มีรอยแตกลายงานใดๆทั้งสิ้นนะคะสวยครบแบบนี้เบรกที่3ออกนะพี่นะคะสปอยเลอร์หลังมีมาให้ครบๆเลยคันนี้นะคะป้ายทะเบียน2ขอไข่รจุฬา1161กรุงเทพมหานคร Nissan March 1.2e นะคะเปิดฝาท้ายขึ้นมา เห็นไหมอันนี้เป็นแบบว่ามีโช้คแล้วนะคะ พี่เม็ดอาร์คยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ พี่ดูนะคะ สวยงามแท้เดิมนะคะ ใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยนะ เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากนะพี่นะคะ ปี 2019 6 ปี 55,000 เฉลี่ยปีแล้วไม่ถึง 10,000 กิโลนะคะ ขับน้อยมากนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มนะ รถแท้รถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เอกสารการซื้อนะคะ เอกสารการออกนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยแบบถูกๆให้เลยพี่ขาขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะมาดูนะคะ ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม ภาพอย่างนี้มีให้สวยๆเลย สวยจริงคันนี้ คันนี้มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคันนี้เขาจะตอบโจทย์นะลูกค้าที่แบบว่า ใช้งานในเมืองนะคะ พื้นที่การจอดรถน้อยนะคะแล้วก็ต้องการความประหยัดคล่องตัวคันนี้ตอบโจทย์ หรือนะคะจะเป็นน้องนักศึกษานะคะที่เพิ่งจบใหม่หรือว่าลูกหลานที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าขับมอไซค์เป็นหลายเท่าพี่ขาบอกเลยนะคะ ผ่อนก็เบา 4,000 5,000 เท่านั้นเองพี่เงินดาวก็ไม่ได้ใช้นะคะ พี่ขาคันนี้บอกเลยเครื่องแท้เครื่องเดิม 100% ใหม่แท้แน่นอนไม่มีกรอใหม่นะคะ มาดูสภาพด้านในกันนะคะ ดูโครงสร้างประตูแท้ประตูเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับแผงประตูข้างนะคะ ควบคุมกระจกโดยระบบไฟฟ้าแล้วรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงดูเสาหน้านะคะดูเสาหน้าสีแท้สีเดิมแน่นอน 100% ค่ะพี่ขาพวงมาลัย3ก้านสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอนะคะตัวนี้เป็นแบบCD นะพี่ๆค่ะ FM AM ได้นะคะ แล้วก็สามารถเสียบ USB แอร์เย็นแน่นอน 100% ระบบแอร์นะคะ manual นะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของ manual คืออะไร บางทีการใช้รถที่แบบว่ามีไฟฟ้าเยอะๆเกิดมันพังขึ้นมามันเสียทั้งระบบพี่ แต่ถ้าเป็น manual มีด้วยอ่ะคือมันไม่ได้ถูกควบคุมโดยระบบไฟฟ้าไงพี่บางที่บางจุดมันก็ใช้งานได้ อันนี้หนูว่าเป็นข้อดีนะ บางทีล้ำสมัยเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ พี่ๆขานะคะ นี่คันนี้นะบอกเลยภายในสะอาดเบาะผ้าหอมๆแบบนี้ตึงๆ แบบนี้ไม่มีฉีกไม่มีขาด 100% พี่ๆจ๋านี่ให้ดูเลย แท้ๆเดิมๆค่ะดูค่ะ พี่ว่าสวยไหมล่ะหนูว่าคันนี้น่าซื้อน่าใช้นะติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยดูแลของเหลวให้นะคะ เบ้ามือจับมีกันลายมาให้แล้วเรียบร้อยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรอยเลยนะคะ เรามีกันลายมาให้พร้อมเลยรอยขีดรอยข่วนไม่มีแน่นอนพี่นะคะ ใช้ไปเถอะสบายใจกระจกบานแท้สีบานนิสสันแน่นอน 100% พี่ดูสภาพด้านในนะคะ พี่ดูด้านในไม่ได้แคบนะ เล็กแต่จิ๋วนะคันนี้นะเล็กแต่จิ๋วสวยนะ คะพี่ คันนี้หนูขอเริ่มรายได้ที่ประมาณ 10,000 นะคะ ขอเริ่มรายได้ที่ประมาณ 10,000 ซื้อคนเดียวนะคะ อยู่ที่เครดิตนะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่ชอบคันนี้นะรีบจับรีบจองกันให้ไวพี่ขารถไม่ได้มีเยอะ Nissan March นะคะ Nissan March มีแค่คันเดียวมีแค่คันเดียวจริงๆนะคะใครไวใครได้นะคะสนใจนะติดต่อเลยนะคะตามเบอร์ที่อยู่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะพี่ขาแล้วอย่าลืมนะคะอย่าลืมทักมาก็ได้เวลาไหนก็ได้นะคะถ้าว่างนะถ้าว่างเลยจะรีบตอบกลับทันทีหรือถ้าอยู่ยังไม่รีบตอบถ้าอยู่ยังไม่ตอบกลับนะรบกวนพี่นะคะสายด่วนเข้ามาอยู่ย้ำอีกที่ 0987067324 เบอร์นี้เบอร์ส่วนตัวจ้า add ไลน์ได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพี่ชอบแล้วนะคะทักสอบถามรายละเอียดก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรพี่คะขอแค่ทักมาก็ดีใจแล้วพี่ๆเพราะ คลิปนี้นะคะไม่ต้องพูดอะไรเยอะรถสวยอยู่แล้วเกรด A อยู่แล้วฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นและเซลล์อิ๋วเท่านั้นบริการไว จริงใจนะคะเขาเรียกว่าอะไรรวดเร็ว อ่ะงานเร็วงานไวอ่ะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอน แต่ขอแค่จริงใจต่อกันนะคะอย่าโกหกกันอย่าหลอกกันนะแค่นั้นพอสำหรับคลิปนี้พอหอมปากหอมคอค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆอัปเดตนะคะรถที่สามารถฟรีดาวน์ได้แล้วเป็นรถมือ2เกรด A นะคะแล้วนะคะยังสามารถหาดอกเบี้ยพิเศษถูกๆให้พี่ได้นะคะของแถมจุกๆอันนี้ค่อยคุยกันหลังไมค์สำหรับคลิปนี้ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ